เขามาส่ง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะเหมือนเดิมเช่นเคย
ไปส่งท้ายบ้านอยู่
กลับจากฝึกนกกะ แวะเอาเพนียดแล้วครับที่ไปซ่อมเมื่อวานนี้เนาะ
เออไปสอบเมื่อวานนี่ละ
ครับ นี่ครับคุณพ่อจิมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคย
เป็นไงเบิ่งงานเอาขึ้นมาเพิ่งพี่อย่าไปตั้งใส่ขี้ดินไว้เนาะ เดี๋ยวมาขึ้นถึงเราเฮาเพี่ ผ่านมา
ผ่าน
งามครับ
มาล้านอยู่
นี่ครับ ก็เรียบร้อย
จะได้ปะเนียดเนาะมันเกิด
โอ้
พอต่อได้อยู่
นี่ครับคุณพ่อเสวียนก็ใส่ค้อนใส่หยังให้ไว้
ใส่ค้อนให้ไหม
เอ้าห้อยนกอยู่นี่ติเนี่ย
ไว้ง่ายออกแล้วล่ะ
คือเป็นขี่นกอยู่นี่สนุก
แมน
ไปทางไหนก็มือเนี่ย
มื้อนี้พอดีเพิ่นเอาอิฐมาส่ง
เด้
ก็เลยพ่อก็เลย
ทำ เหตุงาน
ถือโอกาสได้ก่ออิฐให้มันแล้วเลย
<laughs> เหตุงานอยู่บ้าน
อย่างนั้นอยู่บ้าน
เดี๋ยวไปตอนกบ่
มื้อนี้บ่ไปแล้วมื้อนี้ก่ออิฐแล้วมื้อนี้ละมื้อเนี่ยก่ออิฐฮอด3
ไม่ได้ไปรอเบิ่งเลยแต่
โมง 4 โมงแลงพุ่นแล้ว ก็เฮ็ดของเจ้าของเนาะเฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆ
เด้ ใส่ร้องเพนียดเบิ่งเฮามันเป็นจั่งได
<laughs>
คือว่า
โอ้ใครอยู่
ซ่อมไม้นะครับ เอ้ย ใส่ยกออกมาเบิ่งว่าเนี่ย
เดี๋ยวยก
ยกออกมาโชว์เบิ่ง
เดี๋ยวยก
เอ้ยยกโชว์ยกโชว์ นี่
คนเดียว
ใส่ ค้อนแล้วก็ใส่ด่างนะพอนะ
เห็นไหม
ที่เอาไปเมื่อวานนี่ เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวยก
ครับผมกับมือวานก็ เอาไปซ่อมละครับคุณพ่อแล้วก็ได้เพนียดมาสองหลัง ก็หลังหนึ่งมีเจ้าของแล้วแต่ว่าอีกหลังหนึ่งว่างนะครับเด้อค้อนบนนะ สำหรับผู้ใดอยากได้เพนียดคอนบน เมื่อวานนี่ก็มีแบ่งอยู่ แล้วก็งานต่อไปกับบ่มีคิวอีหยังเอาละผู้ใดอยากได้ก็
ได้อยากได้
พร้อมส่งวันจันทร์
ติดต่อ
ติดต่อมาเลย แต่ว่าส่วนหลังนี้นี่ห้องอาจารย์เนี่ยเฮาซ่อมใส่เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้
จำใส่เรียบร้อยแล้วมัน
ใส่ลันมั้ง แต่ทันนกวะเนี่ย
ทัน ว่าทันจังไหน
<laughs>
เราเหยียบเรามันก็จะลั่นเลยตัว
เต้
โอกาสที่ว่าจะออกไปบ่มีดอก สายปีน บ่แม่นสาย บ่แม่นสายนั่นบ่แม่นสายอันที่ว่า
บ่ได้ใส่สาว
บ่ได้ใส่สาวสายปีน
บ่อยากลองใส่สาวเบิ่งเด้อ
นะ ถ้าใส่สาวเขาต้องดัดแปลงไหม
บ่อยาก
ต้องใช้แนวคีบ ใช้แนวคีบนี่แล้วก็แทงใหญ่สลักรัดไว้ เขาจะได้
ซ่อมเพนียดแล้วมีนกต่อป่ะเนี่ย
มีนะแม่
เต มีจักต่อ
ฮะ
เดี๋ยวนี้
สองตอนวะ พูดที่สิเล่นได้
ท่านต่อเบิ่งไป
ก็ว่าจะเอาออกใช้เพนียดนี่แล้ว
โอ้ ยังบ่ทันลองเตะเด้อเนี่ย
บ่ทันลอง
แต่ว่ามันจดคู่แล้ว
จดคู่แล้ว พร้อมที่สิขึ้นต่อได้แล้วเนาะ จดคู่แล้ว แล้วก็คู่พังแล้ว
ติ
ไป
สิลองใส่เพนียดนี่ล่ะติบัดเนี่ย
นี่ละ มันซ่อมเพนียดนี่ละ สิลองละ สิเตรียม
สายปีนเนาะพ่อเนาะ
เออ สายปีน
นี่ครับ ซ่อมแล้วเรียบร้อย วันนี้ครับ คุณพ่อเสวียนก็ดัดแปลงใส่ใหม่
เพนียดเนาะ เพนียดมัน คือว่ามันเพนียดมันสภาพดีอยู่นะ มันถี่ดี ถี่ดี แล้วก็สภาพมันดี
เปิดรางโบราณเนาะ แม่นเนาะ
เออ เปิดรางแบบโบราณสมัยเก่า เปิดราง
คันพ่อเสวียนบอกว่าอยู่คันพังรอบนี้ก็คือเอาถิ่มได้บัดนี้แล้วว่ะ มันบ่ไหวแล้วแล้วว่ะ
เออ เอาถิ่ม
มันมาต่อได้ส่ำนี้ละแล้วว่ะ เออ คันแม่นพังรอบนี้ก็คือจบแล้วล่ะ เพราะว่าไม้มันเริ่มผุแล้วแล้วว่ะ
มันเริ่มผุ อายุลาวนี่บ่ขาดระหว่าง 30 ปี
นี่ครับเบิ่ง
เออ
ไม้ตัวนี้มันไม้คันควงเนี่ยมันเริ่มไปแน่แล้วแล้วว่ะ
ไปแน่แล้ว มันคือว่าไม้มันเบิดยางแล้ว มันโดน แค่โดน
นี่ครับ มี
เพนียดก็จักว่ามันเพนียดผู้ใดดอก บ่ฮู้คือกัน
เด้
เขาว่าเด็กน้อยมันถือมาเล่นแล้วนี่เขามันเอาถิ่มไว้คักรอบหนทาง ก็เลยว่าเดี๋ยว เพราะเขาก็มักต่อนกอยู่แล้วเนาะ เขาก็เห็นเพนียด อ่ะ คือดีแท้เนาะวะ คือดีแท้ เดี๋ยวเบิ่ง คือจังสิพอซ่อมได้อยู่นะ ก็เลยเอามาไว้
โอ้
เอามาก็เลยมันเอากระดาษทรายขัด
เด็กน้อยบ้านเฮานี่แหละติ
เออ เด็กน้อยบ้านเฮานี่
แสดงว่าเพนียดตะโบราณนั่นนะ ตะโดนนั่นล่ะเนี่ย เบิ่งทรงก็ซ่อมไว้แล้วครับผม เดี๋ยวเอาถิ่มก็เสียดายคือว่าละ
มันก็พอเล่นได้อยู่นะ แต่ว่าลักษณะเบิ่งแกะลายนี่จะแสดงว่าผู้เฒ่าเก่าเติบอยู่
อ๋อ
เบิ่งการแกะลายเนาะ เพราะว่ารถคนรุ่นใหม่นี่สิแกะบ่ค่อยเป็น เบิ่งการแกะลายไม้นี่รู้สึกว่าจะเป็นไม้ดู่ ต่อไป ไม้อาจจะเป็นไม้ดู่นั่นเนาะ เบิ่งการแกะลายแกะหยังนี่ เห็นว่ามันเนียบเติบอยู่เท่านั้นว่าฝีมือเติบ การที่ว่าเขาวงบนก็ดี แล้วก็เฮ็ดทะมัดทะแมงเติบ แล้วนี่ก็การขดเกลียวกัน การขดเกลียวกับฝีมือเติบ มันนี่โตใส่รัดเกลียวนี่ก็แสดงว่าจะเป็นไม้ดีเติบ เป็นไม้ดีไม้งามเติบเนาะ แม่นรุ่นเก่าๆ ละ
ยังว่า หลายปีแล้วเนาะ ขึ้นมา ยังไปได้กระโดนแล้วล่ะ
แต่ว่าสิหมานบ่หมานมันขึ้นอยู่กับนกเฮา <laughs> นกเฮาก็มันหมานนี่มันใส่จั่งใดมันก็หมาน แม่นเพนียดห่างๆ ก็ถืก
<laughs>
ถ้ามันหมานนั่น แม่นเพนียดที่หมาน ถ้านกบ่หมานเฮาก็บ่ได้เขา มันขึ้นอยู่กับนกเฮาเก่ง นกเฮาหมาน มันก็จะได้ อันนี้มันต้องประกอบกันหลายอย่าง
ไปลองมาเด้มื้อใดมื้ออื่นบ่
มื้ออื่นนี่บ่ทันได้ไปดอกล่ะมื้ออื่น
มื้ออื่นยากงานบ่ทันแล้วอยู่ติ
ทำงานของเจ้าของมื้ออื่น
ครับ ก็
ทันได้ว่างปานใดดอก
เอา
ไปก็จักสิไปป่องใด เพราะว่าไปสังเกตเบิ่งนกแล้วมันบ่มีนกสิขันยามมื้อเช้า แต่ว่าเมื่อเฮาสิไปเอานกเขาชวาจักหลักยามมื้อเช้า
ช่วงนี้นกเขาใหญ่บ่หาวเลยติพ่อ
บ่ บ่
แต่เห็นอาจารย์
เฮาก็ไป เฮาเอาซี่มันยังอ่ะ
อันอาจารย์หลายท่านหลายคนเพิ่นก็มาว่าอยู่เด้ เพราะว่าช่วงนี้บ่ว่าแต่หม่องใด จังหวัดอื่นก็คือกัน
แม่น
นกป่าบ่ทันหาวปานใด แม่น มันฮ้อนคักโพดเพิ่นว่า
เฮาก็ลองหาต่อนกเขาชวาเสียงใหญ่มาไว้จะให้อันท่านอาจารย์หลายๆ คนเฮาว่าจะเลี้ยงไว้ยังไง
คุณพ่ออยู่ติ
เออ
ฮะ
ให้แบบว่าลางหาอาจารย์เฮาหลายๆ คนเพิ่นอยากได้นกเขาชวาจั่งซี้ เฮาก็สิได้แบ่งให้เพิ่นนะ ตัวใดเสียงดีๆ ใหญ่ๆ เฮ็ดเก่งๆ แล้วอยู่ป่าเฮาก็มาคัดไว้ ขึ้นโกรงไว้ท่า หาเพิ่นอยากได้ก็ส่งไปให้
ท่านพ่อไปนกป่าเนี่ย
พ้อแล้ว พ้อหลายตัวอยู่
ติ มันหังว่าท่านมีเวลาไปคือว่าแล้วนะ
มันบ่ทันมีเวลาไปเนาะ
น่ะ มื้อใดว่างเฮาก็จั่งไปหาเลาะต่อนกเขาชวา ก็ซั่นนกเขาใหญ่ก็
แต่ว่าเฮาไป เฮาต้องไปสืบมื้อนำละ ไปเลาะเบิ่งตัวใดมันจัดดีๆ เฮาค่อยใส่เอา
นั่นว่า ต่อนกเขาใหญ่บ่คือเลยล่ะติ ช่วงนี้
นกเขาใหญ่นี่มันเป็นนกจับฝูงแล้ว
ก็อาจารย์
เป็นนกจับฝูง ลงกินน้ำจับฝูง
ก็สิเป็นหว่าน
ถ้าตัวหนึ่งไปก็ไปนำกันเบิด เนาะ
หน้าต่อก็คือหน้าหว่านข้าวพุ้นล่ะเนาะ บัดเนี่ย
เดือน 6
ฝนลง
ฝนลงเดือน ฝนลง 6 ก็เพิ่นหว่านข้าว บัดนี้เห็นหน่อข้าวพุ้นแล้ว มันค่อยสิบินมาหากินข้าว แล้วเขาค่อยสิหวงกัน
ยังว่า ช่วงนี้ก็คือยังว่าละฝืดๆ
แล้วก็นึ่งนกก็ผลัดขนนำช่วง นกป่าอยากผลัดขนนำ อยากเปลี่ยนขนนำแน่
คันบ่สบจังหวะก็บ่ได้คือว่าล่ะเนาะ
บ่ได้ เพิ่นตัวก็ไปเด้มื้อนี้
ได้บ่อาจารย์ตุ้ย
ว่าไปมื้อเช้านี่ละ เห็นผ่านไปมื้อเช้า เด้ ถามว่าสิไปไสทางใดเหรอ บ้านแฮน้อยว่าซั่น เออ ถ้ามันได้อะ มาส่งข่าวเลยเด้อ มื้อหลังสิไปนำซั่นดอก อู้ ได้บ่น้อมื้อเนี่ยพะนะ เลยเว้าหยอกว่า เอาหมานไปก่อนบ่ซั่นดอก เอาเงินน่ะซั่นดอก เอาเงินบ่ซั่นดอก เอาหมานไปก่อนบ่ซั่นดอก ว่าบ่ได้ บ่ได้ พะนะ มันสิบ่ถืกพะนะ ได้ดอก มันสิบ่ถืกพะนะ อย่าว่าเอาหมานให้กันก่อนจังได๋พะนะ ถ้าได้เห็นแม่มาบอกฟังนี่เด้อ สิได้ไปนำมื้อหลังนี่นะ ว่าเห็นมาว่าไปทางไหน บ่ไปฟ้องไหนอยู่
ก็ค่ำแล้วล่ะ มื้อนี้ก็แวะนะครับ ก็เอานกออกมาต่อนี่แหละครับ ปากทางเข้าบ้านคุณพ่อนี่แหละ ต่อเสร็จก็เลยเอาเพนียดเข้ามาให้ ว่าคุณพ่อสิเวียนซ่อมเรียบร้อย
สิได้หัดลักหัดนก ไปก็ไปลักเศร้าละ ก็หัดก็ได้
นี่ครับ ก็เหลือเพนียดคอนบนละหลังหนึ่งพร้อมส่งอยู่หั่น เดี๋ยวจั่งใดก็สิเอารูปให้เบิ่งใต้ท้ายวิดีโอ ใต้คลิปนะครับ รูปเพนียดคอนบนพร้อมส่งแล้วล่ะ อีกหลังหนึ่งก็มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวก็สิได้เดินทางวันจันทร์นะครับเนาะ คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม แอดไลน์มาเบิ่งรูปภาพวิดีโอก่อนก็ได้ครับผม รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับผม ก็มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม นั่งคุยเล่นกับคุณพ่อก็มาเล่นนำกัน เอาอันนี่แหละครับ หลังจากฝึกนกแล้วก็เลยแวะเอาเพนียดมาให้ ส่วนเพนียดคอนบนคือจั่งว่าน่ะเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวผมเอารูปไว้ให้เบิ่งท้ายคลิปตอนจบคลิปแล้วนะครับเนาะ ก็หรืออยากเบิ่งรายละเอียดจั่งใดก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร เดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปคือเก่าครับผม กับไอดีไลน์อันเดียวกัน สำหรับมื้อนี้มาเอาเพนียดมาส่งคุณพ่อเฮา ก็ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้นะครับเนาะ ผมก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับ จะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของมาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคน คือว่ามื้อนี้กับพ่อจิมขอลาไปก่อนนะ พ่อจิมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม